เมื่อแก๊งเพื่อนรักรวมตัวกันในเกาะที่ห่างไกลจากผู้คน เพื่อปาร์ตี้ลับๆ หาเกมสนุกๆมาเล่น และเกมในครั้งนี้ที่พาพวกเขามารวมตัวกัน ก็คือเกมปริศนาการตายตามล่าหาฆาตกร แต่เมื่อเกมได้เริ่มขึ้น กลับมีคนตายขึ้นมาจริงๆ มันไม่ใช่เกมอีกต่อไป แล้วใครล่ะที่เป็นคนฆ่า ทุกคนดูมีมูลเหตุจูงใจที่เป็นฆาตกรได้ แล้วทุกคนนั้นเป็นเพื่อนกันจริงๆหรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู
But for one person on this island, this is not a game.
Glass Onion A Knives Out Mystery ฆาตกรรมหรรษา ใครฆ่าเพื่อน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนถึง แปด คน ปาร์ตี้ในเกาะส่วนตัวอย่างลับๆ โดยปราศจากคนนอก ที่ที่พวกเขาจะมาเสพสุข ดำดิ่งไปพร้อมกับความสนุก แต่เมื่อถึงวันนัด กลับมีนักสืบเบโนบลอง ถูกเชิญชวนมาในปาร์ตี้แห่งนี้ ซึ่งปกติแล้วคนที่จัดปาร์ตี้จะไม่เชิญคนนอกเข้าร่วมแต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะมันจะมีเกมสืบไขคดีตามล่าหาฆาตกร ซึ่งนั่นมันก็เหมาะมากๆที่จะมีนักสืบอันเก่งกาจอยู่ในเกาะแห่งนี้ เมื่อพวกเขาเหล่านี้มาอยู่รวมตัวกัน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็กลับเกิดขึ้น เนื่องจากมีคนตายขึ้นมาจริงๆ ตายแบบไม่ใช่เกม ตายแล้วตายเลย นั่นจึงทำให้สัญชาตญาณการเป็นนักสืบของเบโนบลองต้องทำงานเนื่องจากในที่แห่งนี้นั้นเป็นเกาะส่วนตัว ไม่มีใครเข้าออก ผู้ต้องสงสัยก็ไม่ใช่ใครอื่นใด ดังนั้นพวกเขาทั้งแปดคนนี้คือผู้ต้องสงสัยชั้นดี ที่นักสืบอย่างเขาจะต้องไขคดีไขปริศนาการตายครั้งนี้ให้ได้ แล้วใครล่ะที่เป็นฆาตกรฆ่าเพื่อน มันจะใช่คนที่คุณดูแล้วคุณคิดหรือไม่ เหตุจูงใจในการฆ่านี้คืออะไร อยากให้คุณได้ไปลองดู ซึ่งหนังเรื่องนี้นั้นมันมีภาครุ่นพี่ที่ทำไว้ดีมากๆ นั่นก็คือ Knives Out ฆาตกรรมหรรษาใครฆ่าคุณปู่ของปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถ้าหากคุณไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน แล้วสนใจที่จะดูภาคนี้ ก็สามารถดูได้เลย โดยที่ไม่ต้องเก็บอันก่อนหน้า เพราะตัวหนังเองเนี่ยเปลี่ยนนักแสดงใหม่หมด ยกเว้นตัวละครนักสืบ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้นักสืบคนเดียวกันแล้วอยู่ในตระกูล Knives Out ส่วนที่เหลือเนี่ยตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันทั้งสิ้น ดังนั้นสามารถเลือกดูอะไรก่อนหลังได้เลย ซึ่งภาคแรกนั้นเนี่ยเราขอเกริ่นสั้นๆว่ามันเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเป็นปริศนาใครฆ่าคุณปู่ที่มีผู้ต้องสงสัยหลักเป็นคนในครอบครัว แต่ภาคนี้นั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็จะเป็นคนใกล้ตัวกับผู้ตายเช่นเดียวกัน เพราะในเรื่องนี้นั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยหลักเนี่ยจะเป็นเพื่อน และหลังจากที่เราดูจบไป ตัวหนังเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี เขาเปิดมาได้ค่อนข้างน่าติดตามเลย เกี่ยวกับกล่องปริศนาที่ส่งมาให้เพื่อนๆทุกคน ซึ่งมันทำให้เรารู้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีปริศนาเด็ดๆรอเราอยู่แน่ๆ เอาจริงๆความรู้สึกเราเนี่ยเราว่ามันเฉลยได้หักมุมดี มันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่าเขาเนี่ยจะมาเล่นมุกนี้รออยู่ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลัง มันดูแบบมีแบบมันมีความหักมุมอยู่ในนั้นที่เรารู้สึกว่าเออดีอะแต่พอเราได้ดูภาคใครฆ่าคุณปู่ก่อนอะไอ้ภาคปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกตามตรงเรารู้สึกว่าเราเนี่ยชอบภาคนั้นมากกว่า ภาคนั้นน่ะมันมี layer ความว้าวแบบหลายขั้น เออมันมีประมาณโอ้โหหลายขั้นอยู่อะจากจากที่จำได้นะ จากความรู้สึกเรานะ คือมันยังตาตึงแล้วมันเราก็รู้สึกว่าตอนที่เราดูจบเรื่องนั้นนะเรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้แม่งดีว่ะ เพราะว่า ในภาคก่อนนั้นน่ะมันเอาแต่ละตัวละครน่ะมาคุยกัน ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราคนดูก็จะคิดตามว่าตัวละครนั้นนะเขาพูดจริง มันจริงหรือเปล่า มันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ย เออมันดูแล้วอันนั้นนะมันรู้สึกว้าว แถมภาคนั้นเนี่ยก็หักมุมจนวินาทีสุดท้าย ส่วนภาค Glass Onion เนี่ยจะเป็นการเก็บรายละเอียดตัวละครไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวหนังเองไม่ได้แนะนำเลยว่าไอ้ไอ้คนนี้อะไรยังไง แต่มันเหมือนแบบค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆว่าคนนี้เป็นอะไรยังไง แล้วมันเนี่ยก็หักมุมกันตั้งแต่กลางเรื่องเลยให้คนดูคาดไม่ถึงเลยทีเดียว แต่พอมันเลยจุดเฉลยที่เขาหักมุมนั้นไปแล้วอ่ะ ส่วนตัวเรามันก็ไม่มีความเซอร์ไพรส์อะไรอีกเลยเอ้ยมันเดินเรื่องแบบเรียบๆไปหน่อยอ่ะ ถามว่าสนุกไหม มันสนุกในแบบที่มันเล่าอ่ะ เราว่าถ้าถ้าถามว่ามันไม่มีภาครุ่นพี่มาก่อนอ่ะ เราว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเลย คือมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราว่าโอ้มันสนุกอะไรเงี้ย แต่พอด้วยความที่มันมีภาครุ่นพี่ที่มันทำไว้ดีมากๆอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะรู้สึกคาดหวังแล้วก็ผิดหวังไปเล็กน้อย ที่มันเนี่ยเล่นเรียบง่ายไปหน่อย ในช่วงท้ายๆมันดูไม่เหมือนภาครุ่นพี่เลย แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยตัวหนังเองเนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆให้เราเนี่ยได้ฉุกคิด มันมีการเสียดสีสังคมออกมาได้อย่างคมคาย บางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราฉุกคิดกับโลกที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ และตัวหนังเองเนี่ยก็พยายามฝังความคิดว่าสิ่งที่เรากำลังดูนั้นเนี่ยมันเหมือนอยู่ในเกม Among Us ที่ทุกคนนั้นรวมตัวอยู่ในที่เดียวกันเป็นเพื่อนกันถึงมาเล่นเกมด้วยกัน แต่ถ้าหากใครเนี่ยได้รับบทเป็นฆาตกร ก็ต้องพยายามตอแหล ต้องพยายามโกหกหาทางเอาตัวรอดให้ได้ ซึ่งก็เปรียบเหมือนดั่งในหนังเรื่องนี้ที่เหล่าตัวเอกเนี่ยมารวมตัวเล่นเกมกันเพราะเป็นเพื่อนกัน แต่เมื่อมีการตายเกิดขึ้น คนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนก็อาจจะเป็นฆาตกรได้ ซึ่งสิ่งที่เราชอบอีกอย่างของเรื่องนี้ก็คงเป็นจังหวะ comedy ที่ทางผู้กำกับใส่มา มันค่อนข้างทำให้ความรู้สึกที่เราได้ดูนั้นมันดูเพลินๆน่ะ มันไม่ได้เครียดแบบเครียดจ๋าอะไรขนาดนั้นเลยกับการไขคดี เพราะตัวหนังเองเนี่ยมันมีการหยอดมุกหยอดนู่นหยอดนั่นมาให้เราขำบ้าง ซึ่งเราว่ามันเป็นเสน่ห์เลยที่เขาทำออกมาได้ดีนะ จุดนี้ต้องต้องชมเลย และต้องบอกเลยว่านักแสดงหลักทั้งแปดคนแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่ละคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นดาราระดับแบบ เราต้องเคยเห็นหน้าเขาบ้างแหละเออ และถ้าหากมีภาคต่อ Knife Out ต่อมาเนี่ย เราก็ยังตามดูอยู่เหมือนเดิม ก็ต้องมารอรุ้นว่าในครั้งหน้าเนี่ย เขาจะเอาคนใกล้ชิดแบบไหนมาอยู่รวมตัวกัน อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็ฆ่ากัน หรือว่าจะเป็นอะไรที่มันอยู่ในที่เดียวกัน แล้วทุกคนเนี่ยดูมีมูลมีเหตุจูงใจทั้งหมด เออ อันนี้ก็ต้องไปตามดูว่าเขาจะมีภาคต่อไหม ก็ต้องมารอลุ้นกัน แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราเนี่ยจะมีการพูดคุยสปอยเปิดเผยเนื้อหา เหมาะสำหรับคนที่ดูเรื่องนี้จบไปแล้ว หากใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดู แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน ไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยมาฟังต่อกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราว่ามันพีคจัดๆเลยนะ คือการที่เขาเล่าอีกด้านหนึ่ง ที่เราไม่รู้ให้เราได้เห็น นั่นก็คือการที่เขาเปิดเผยว่าตัวละครตัวนี้ตายไปแล้ว และคนที่ปลอมตัวนั้นมันก็คือพี่สาวฝาแฝดนั่นเอง โอ้โห ตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าหนังแม่งแกงคนดูหม้อใหญ่มากๆ เราคาดไม่ถึงสุดๆ อีกทั้งเนี่ยเขายังเผยให้เห็นอีกด้านของการวางแผนของนักสืบที่พยายามตามสืบ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกฮาในบางมุมด้วยนะ แบบการหักมุมมันเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องเครียดๆนะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆอะไรเนี่ย แต่เรื่องนี้เนี่ยกลับทำออกมาได้รสที่อร่อยเลยในส่วนที่เฉลยแผนการทุกอย่าง เรารู้สึกว่ามันเป็นรสที่มันสนุกอ่ะ เออ ต้องบอกตามตรงเรารู้สึกค่อนข้างผิดหวังกับตอน ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเรื่องที่ทำออกมาได้อีหยังวะ ไม่รู้นะ เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ เหมือนเขาหมดมุกจะเล่าแล้วอ่ะ แต่เหมือนเขาอยากให้หนังมันยาวๆอ่ะ มันเลยดูเละเทะไปหมดเลยซะทุกอย่าง เราไม่ค่อยชอบเลยในส่วนสุดท้าย มันไม่มีเหลี่ยม มันไม่มีเชิงในอย่างที่เราชอบหลงเหลืออยู่ หนังเนี่ยอาจจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างออกมาให้เราเห็น แต่เราเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเอง มันก็เลยทำให้เราไม่ได้อินในส่วนตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะชอบ ตรงนี้ที่เราพูดคุยเนี่ยมันคือแล้วแต่ความชอบความคิดของแต่ละบุคคลจริงๆ สิ่งที่เราชอบไม่ได้ต้องการให้ทุกคนต้องเชื่อตาม ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนไม่ชอบตาม แต่มันเหมือนการดูหนังแล้วมาบ่นให้เพื่อนฟัง และถ้าหากใครเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ก็สามารถพูดคุยบอกเล่าความรู้สึกใต้คลิปนี้ได้นะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวหนัง หากใครเนี่ยที่ชื่นชอบที่เรามารีวิวหนังและซีรีส์ ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับวันนี้ Movie to Tone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย